ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาแม่วัวไปกินหญ้าค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะ จะตามไปดูนะคะว่าจะพาวัวไปกินหญ้าตรงไหน เสียงร้องตามกันใหญ่เลยค่ะ น้ำท่วมหมดเลยนะคะ วันนี้มีแดดค่ะ ร้องละร้องละหิวแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะคะ ไกลเหมือนกันนะคะ <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> เห็นหญ้าวิ่งเข้าใส่เลยค่ะ <laughs> โอ้โห กระโดดกระโดดเห็นหญ้ากระโดด นี่นะคะที่เราจะพาวัวมาล่าม เขาแบบ พอจะเล็มได้อยู่ค่ะ พื้นที่หญ้านะคะ โอเคค่ะ